สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ขู่สู่คนคือเก่านะครับผม คลิปนี้มาพ้อกับผมคือเก่านะครับ ผมเซลลักนะครับ คลิปนี้มาดู L สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด S P นะครับ สวยๆนะครับผม ปี หกหก นะครับ รถปี หกหกกับหกเจ็ด หกแปด นะครับผมประมาณ สอง ปีนะครับพี่น้องอ่าแปดร้อยกว่าชั่วโมงนะครับผมตัวนี้ แปดร้อยสิบสาม ชั่วโมงนะครับ ราคาเงินสด สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ดาวเจ็ดหมื่นนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับ ยางหน้ายางหลังสวยๆเดิมๆนะครับผมรถปีใหม่ๆนะครับ ชั่วโมงการทำงานหน่อยๆนะครับผมดาวเจ็ดหมื่นผ่อนคือเก่าครับงวดน้อยเดือนละสองพันนะครับผมสำหรับคันนี้งวดใหญ่อยู่ที่แปดหมื่นเจ็ดนะครับ หรือว่าอยากผ่อนเป็นรายปีละสองเทื่อนะครับผมหรือว่าเป็นรายเดือนนะครับ รายปีละสองครั้ง หรือว่ารายหกเดือน หรือลูกค้าสนใจเป็นรายเดือน ก็สามารถสอบถามได้นะครับผมถ้าลูกค้าจองกะคือเก่านะครับผมพี่น้องตรวจเช็คสภาพให้เก็บสีเก็บรายละเอียดให้ไม่คือเก่านะครับ หรือว่าลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้ราคาใดนะครับ ผมก็สามารถคอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับ พูดคุยรายละเอียดสอบถามได้นะครับ ตัวนี้ผ่อนหกปีนะครับ รายเดือนประมาณเจ็ดแปดพันนะครับ ผมเจ็ดสิบสองงวดนะครับเด้อผ่อนหกปีนะครับผม หรือว่าสนใจอยากได้ราคาใดนะครับ ผมก็สามารถคอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสามสิบสองแรงนะครับสามแสนกว่าบาทนะครับ ผมอ่าสี่สิบแรงนะครับ ราคาสี่แสนนะครับ หรือว่าจะเป็นรุ่นใหญ่ๆผมครับ เอ็ม เจ็ดห้า เอ็ม ยู สี่เก้า เอ็ม ยู ห้าห้า เอ็ม ยู ห้าเจ็ด สนใจอยากได้รายละเอียดนะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรศัพท์กับ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สาม แปด หก แปด หนึ่ง นะครับผม ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับคลิปนี้เซลลักกลับบ้านก่อนนะครับผม สวัสดีครับ